วันนี้เวลา 9:06 น.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสวางควัฒน วรขัตติยราชนารี เสด็จไปยังพื้นที่สาธารณประโยชน์ โคกหนองโกสาธารณะ ตำบลทุ่งใหญ่ อำเภอทุ่งฝน จังหวัดอุดรธานี ทอดพระเนตรการประกวดควายสวยงามในงานอุดรธานี วิถีคนวิถีควาย มรดกไทย มรดกโลก ประจำปี 2567 ซึ่งจังหวัดอุดรธานีร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดอุดรธานี สมาคมอนุรักษ์และพัฒนาควายไทย จังหวัดอุดรธานี ในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสวางควัฒน วรขัตติยราชนารี ศูนย์อนุรักษ์และพัฒนาควายไทยจังหวัดอุดรธานี และมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 3 ระหว่างวันที่ 16-19 พฤศจิกายน 2567 เพื่อประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม กระตุ้นเศรษฐกิจ ส่งเสริมอนุรักษ์ วิถีชีวิต ประเพณีท้องถิ่นอีสาน ตลอดจนผลักดันให้เกิดการอนุรักษ์ และพัฒนาควายไทย ให้เกษตรกรและผู้สนใจเลี้ยงควายเพิ่มมากขึ้น ซึ่งจะก่อให้เกิดการสร้างงานสร้างอาชีพที่มั่นคงและยั่งยืน โดยปีนี้แบ่งการประกวดในระดับท้องถิ่นและระดับประเทศชิงถ้วยรางวัลพระราชทาน สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสวางควัฒน วรขัตติยราชนารี รวมจำนวน 15 รุ่น ใช้เกณฑ์การตัดสินตามลักษณะควายสวยงาม ความสวยงาม อาทิตตาแต้ม แก้มจ้ำ คออ่อง ข้อเท้าขาว มีกำไลข้อเท้า โดยมีเกษตรกรจากทั่วประเทศนำควายสมัครร่วมประกวด จำนวน 567 ตัว ซึ่งผ่านการคัดเลือกเข้าชิงชนะเลิศในวันนี้จำนวน 63 ตัว โอกาสนี้พระราชทานถ้วยรางวัลแก่เกษตรกรเจ้าของควายที่ชนะเลิศในรุ่นควายยอดเยี่ยม แกรนด์แชมเปี้ยน เพศผู้จากฟาร์มกาแฟชาวนาจังหวัดบุรีรัมย์และเพศเมียจากทิพย์พิมานฟาร์ม จังหวัดนครราชสีมา ควายที่ชนะเลิศในรุ่นรองควายยอดเยี่ยม Reserve Champion เพศผู้จากทิพย์พิมานฟาร์ม จังหวัดนครราชสีมา และเพศเมียจากพิชยฟาร์ม จังหวัดมหาสารคาม จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการปัจจัย 4 วิถีคนวิถีควาย มรดกไทยมรดกโลก แสดงวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนพื้นถิ่นอีสาน ที่มีความผูกพันกับควายมาตั้งแต่อดีต โดยจังหวัดอุดรธานีได้ส่งเสริมให้แก่เกษตรกรหันมาเลี้ยงควายไทยเพิ่มมากขึ้น เพื่อเป็นการสืบสานรักษาวิถีชีวิตความเป็นคนคู่ควาย ในปี 2563 ดำเนินการก่อตั้งหมู่บ้านอนุรักษ์และพัฒนาควายไทยอุดรธานี เพื่อเป็นการอนุรักษ์ควายโบราณบ้านเชียง ให้คงอยู่คู่พื้นถิ่นสืบไป ปัจจุบันจังหวัดอุดรธานีมีเกษตรกรผู้เลี้ยงควายจำนวน 13,253 คน มีควายจำนวน 69,340 ตัว นอกจากนี้ได้เชื่อมโยงวัฒนธรรมประเพณีวิถีชีวิตพื้นถิ่น มาพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชน ให้มีอัตลักษณ์โดดเด่น สามารถสร้างอาชีพสร้างรายได้ ช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม อาทิ ผ้าขิดลายควาย หรือภูษากาสร ผ้าขิดลายดอกทองกวาว ผ้ามัดหมี่ลายพญานาค ผ้าไหมลายไหบ้านเชียง ชาเกสรบัวหลวง ชากลีบดอกบัวแดง ซึ่งล้วนเป็นของที่มีชื่อเสียง ประจำจังหวัดอุดรธานี